สวัสดีค่ะ วันนี้นำมาชวนดูแลร่างกายของเราให้เหมือนกับเราดูแลหรือทำความสะอาดบ้านของเรากันนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนบ้านของเรา เรายังกวาดบ้านถูบ้านใช่ไหมทำความสะอาดบ้านแล้วก็จัดการบ้านของเราอ่ะให้สวยงามตลอดเวลา คือจริงๆแล้วอ่ะแทบจะทุกวันด้วยซ้ำคราวนี้เราทำแบบนี้นะคะกับบ้านเพราะว่าเราต้องการหามีความสุขในบ้าน เราต้องการ เราต้องการใช้ชีวิตแบบดีๆอ่ะสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเราถูกไหมคะ คราวนี้นำย้อนกลับมาดังร่างกายของเราเหมือนกันค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยเราใช้เขาตลอดวันทุกวันทุกเวลาด้วยการกินยืนนั่งนอนหรือจะพาเขาไปเที่ยวจะพาเขาไปทำ activity ต่างๆของเรายังไงก็ตามเราต้องใช้ร่างกายของเราใช่ไหมคะนำมาชวนทุกคนค่ะ เรามาทำร่างกายของเราอ่ะให้แข็งแรงให้สะอาดให้สวยงามนะคะ เหมือนกับที่เราอ่ะจัดบ้านทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านของเรากันดีกว่านะคะ คราวนี้การทำความสะอาดร่างกายการทำร่างกายของเราให้แข็งแรงทำได้อย่างไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ อาหารที่เราเลือกรับประทานเข้าไปนะคะ เราก็เลือกอาหารดีๆให้กับร่างกายของเราถูกไหม เลือกอาหารดีๆ อย่างเช่นสมัยนี้ก็จะมีอาหารคลีน อาหารที่อ่าอย่างเช่นไขมันน้อย คอเลสเตอรอลต่ำ น้ำตาลต่ำแบบนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่เราเลือกเข้าร่างกายนะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของอาหารแล้วนะคะ เราเลือกการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายที่ดีเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เพราะร่างกายเราแข็งแรงนั่นหมายถึงว่าใจเราจะเบิกบานไปด้วย และเวลาที่เราจะใช้ร่างกายของเราในการที่เราจะเอาเขาไปทำอะไรไปทำ activity ต่างๆไปเช่นไปเดินช้อปปิ้ง ไปเที่ยว ไปทำบุญนะคะ หรือตอนนี้ก็จะเป็นอะไรที่ฮิตกันมากในหมู่คนที่มีอายุก็คือ เฮ้ยฉันยังไปเที่ยวไหว ฉันยังทำนู่นทำนี่ได้ ฉันยังไปถ่ายรูปไปชิลไปทำคอนเทนต์นะคะ นำชวนทุกคนเลยค่ะว่าให้ทำแบบนี้เถอะ เพราะมันสร้างความเบิกบานให้กับเรามาก สร้างความสุขมากๆ คราวนี้พื้นฐานของการสร้างความสุขมากๆแบบนี้นะคะ ก็คืออยู่ที่ร่างกายของเราค่ะ เราต้องบูสต์เขาขึ้นมา เราต้องสร้างพลังงานแบบนี้ดีๆขึ้นมาให้ร่างกายเราก่อนนะคะ ให้ร่างกายเราแข็งแรง เขาจะได้ไปทำในสิ่งที่เราต้องการทุก activity ของเราได้นะคะ ประเด็นเลยคือเรามาใช้นำใช้คำว่าทำความสะอาดร่างกายนะคะ ให้เหมือนกับเราทำความสะอาดบ้านค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ร่างกายคลีนร่างกายให้หมดนะคะ เมื่อร่างกายดีแล้ว จิตใจพลังงาน พลังใจทุกอย่างที่จะทำให้เราอะ รู้สึกอยากทำอะไรอีกมากมาย มี activity อีกมากมายที่เราอยากทำไม่ใช่การใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆหนึ่งเล่น กินนอนเล่นนะคะ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นมากิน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 แล้วก็นอนใหม่อะไรเงี้ย เรามีอะไรทำมากกว่านั้นนะคะ เรามาทำร่างกายของเราให้เตรียมพร้อมที่จะทำเรื่องดีๆแบบนี้กันดีกว่านะคะ จริงๆแล้วไม่ยากค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ แค่เรื่องกินเรื่องออกกำลังกายจริงๆปรับแค่สองเรื่องนี้นะคะ ทุกๆเรื่องในชีวิตทุกๆเรื่องในร่างกายของเราอะแทบจะดีขึ้นหมดทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วถ้าใครทำได้ไม่ได้อย่างไร หรือทดลองทำแล้วมีปัญหาอะไรยังไงนะคะ เขียนมาคุยคอมเมนต์ message มาถามนำได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหาคำตอบดีๆกันค่ะ